สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามารื้อต้นหอมแปลงเก่าเพื่อไปปลูกในแปลงใหม่กันค่ะ ต้นหอมเมื่อเราปลูกมาได้สักระยะหนึ่งเขาจะมีกอที่ใหญ่ขึ้น ต้นเขาแก่ขึ้น เมื่อต้นเขาแก่ต้นเขาจะเล็กลงและปลายใบก็จะไหม้ เราจึงเก็บเขาไว้เพื่อขยายพันธุ์ ต้นหอมของเราพันธุ์นี้เป็นพันธุ์พื้นบ้าน ก็จะนิยมปลูกตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราแล้ว เป็นพันธุ์ที่ปลูกง่ายและโตไวเป็นอย่างมากเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ต้นหอมมาแล้ว เราจะตัดใบของเขาทิ้งไป เวลาที่เราปลูกเขาก็จะโตได้เร็วและแรงมากเลยค่ะ วิธีที่เราจะนำไปปลูก เราจะมาฉีกให้เขาเหลือต้นเดียวหรือสองต้นเพื่อที่เวลาไปปลูกแล้วเขาจะได้มีการแบ่งต้นที่ใหญ่ขึ้นและเราจะได้ต้นหอมที่น้ำหนักดีมากเลยค่ะ ส่วนวิธีการปลูก เราก็จะมีการพรวนดิน ใส่ปุ๋ยคอก และเราจะรดน้ำเขาให้ชุ่ม พอดีวันนี้ฝนตกมาอย่างหนักทำให้ดินนั้นชุ่ม เราไม่ต้องรดน้ำเลยค่ะ เราจะจิ้มจิ้มต้นหอมไป เราแค่จิ้มเขาก็เป็นแล้วค่ะ เราไม่ต้องปลูกเขาลึกมาก ถ้าลึกมาก หัวของเขาก็จะเล็ก เวลาถอนก็จะถอนยากมากเลยค่ะ เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วเราจะรดน้ำตาม เราจะรดน้ำแค่ช่วงเช้าๆก็พอค่ะ ต้นหอมเป็นพืชที่นิยมกินกันแทบทุกบ้านเลยค่ะ เมื่อเราปลูกเหลือจากการกินแล้วเราก็ยังสามารถนำไปขายตลาดเขาก็จะชอบมากเลยค่ะ นี่ผ่านไปหนึ่งคืน เราจะเห็นว่าต้นหอมของเราก็เริ่มที่จะแตกใบอ่อนขึ้นมาแล้วค่ะ หลังจากนี้เราก็รดน้ำเขาทุกวัน ก็จะมีการใส่ปุ๋ยเขาทุกอาทิตย์ ประมาณ ยี่สิบ กว่าวันเราจะได้ต้นหอมกินและมีไปขายแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ